ทีนี้มันไม่ใช่ปวดอย่างเดียวค่ะ มันบวมแดง
บวมด้วย
แดงแล้วแป๊บแป๊บทรมานลุกก็ไม่ได้นี่เราเป็นอะไร ก็ศึกษาดูปุ๊บก็สั่งเลยค่ะ
สั่งมากี่กล่องครับตอนแรก
สั่ง กล่องสองกล่องค่ะ
สอง
กินไปได้หนึ่งเดือนแล้วค่ะ ค่ะ
อืม กินหมดไปหนึ่งเดือนแล้วก็สั่งใหม่
อ่ะ แล้วก็สั่งใหม่ แล้วก็กินครบสามเดือนรู้สึก
สามเดือนแล้ว
ดีมากเลย จากอาการที่
สบายตัวเลย
สบายตัว สวัสดีค่ะ ป้าชื่อป้าจิน อายุหกสิบสี่ปีค่ะ
ครับ
ก็เมื่อก่อนก็เป็นคนที่ชอบทานอาหาร คือไม่ไม่สนใจอะไรค่ะ ชอบสิ่งไหนก็กินสิ่งนั้นก็
อืม
เอ่อกินพวกเครื่องในสัตว์ปีกค่ะโอ้
ของอร่อยทั้งนั้นเลย <chuckles>
ของอร่อยคือตับหัวใจก็เอาไปผัดกะเพรา แล้วก็ผักก็ชอบเป็นสตอผัดกุ้ง
อืม ผัดกุ้ง อืม
น้ำพริกกะปิจิ้ม
อืม
ยอดกระถิน
อืม
สะเดางี้โหมารุมนี่ชอบมากเลยค่ะ
<chuckles>
ก็กินกินไปติดต่อกันหลายวันพอพอตอนนอนตื่นขึ้นมาก็รู้สึกปวดขา ปวดมากปวดเจ็บต่ำข้อเท้า ข้อเข่า ข้อข้อมือปวดแสบปวดเหมือนร้อนๆแล้วก็เหมือนมีอะไรตำ
ปวดปวดแสบปวดร้อนใช่ไหม ครับ อืม
ก็แปลกใจก็เอายานวดยาแก้ปวดมากิน ก็กลับไปกินอาหารเหมือนเดิมเพราะเราไม่รู้ว่าสาเหตุ ก็ไปโอ้โหเห็นของชอบก็กินอีก
อืม
กินเยอะแล้วกินติดต่อกัน พอตกกลางคืน ทีนี้มันไม่ใช่ปวดอย่างเดียวค่ะ มันบวมแดง
บวมด้วย
แดงแล้วแป๊บแป๊บทรมานลุกก็ไม่ได้นี่เราเป็นอะไร
อืม
แล้วก็มันโอ้โหใช้ชีวิตยากมากก็ตัดสินใจแล้วต้องไปหาหมอค่ะ
ครับ
ก็ตรวจเลือดก็บอกว่ามียูริกในเลือด
ตรวจเลือด อืมยูริกสูงใช่
เกิน ก็จัดยามาให้กิน แล้วก็บอกว่าอาจจะเป็นเก๊านะ ก็ให้หลีกเลี่ยงอาหารพวกเนี้ยที่เอ่ยมาเนี่ยค่ะ
อืมอืมครับ
ก็กลับไปโอ้โหทรมานมากจะไปไหนก็ไม่ได้ทำยังไงดี
ลุกนั่งก็ไม่ได้
เอาลูกนั่งก็ลำบาก
เดินก็ลำบาก
ค่ะ ก็ไม่รู้จะทำไง ก็หยิบโทรศัพท์มาทำอะไรอยากจะปรึกษาใคร ก็เปิดดูว่าไอ้โรคนี้มันจะรักษาด้วยวิธีอื่นได้ไหม
อื มก็มาดูในโทรศัพท์
ก็ไป ค่ะดูเนี่ยก็เจอในที่ Facebook ก็บอกว่าผลิตภัณฑ์ดีเก๊าเนี่ยค่ะ
ตัวนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะตัวนี้เลยค่ะ
อืม
ดีเก๊าว่ามันเป็นไง ก็ศึกษาดูปุ๊บก็สั่งเลยค่ะ
สั่งมากี่กล่องครับตอนแรก
สั่ง กล่องสองกล่องลองกิน
อืม ลองดูก่อนสองกล่อง
ค่ะ ก็กินไปประมาณสิบห้าวันก็รู้สึกดี แล้วก็เอ๊ะ เราควรจะกินอาหารเสริมดีฝ่าที่จะใช้ยา ซึ่งมันจะ
อืม
อ่าอันตรายต่อไตเราใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ตัดสินใจกิน กินไปครบหนึ่งเดือนก็รู้สึก ก็ยังไม่ครบดีค่ะ รู้สึกดีก็ตัดสินใจสั่งมาอีกสองกล่องค่ะ
อื
อ่ะ
ม
ขณะเนี้ยกินไปได้หนึ่งเดือนแล้วค่ะ ค่ะ
อืม กินหมดไปหนึ่งเดือนแล้วก็สั่งใหม่
อ่ะ แล้วก็สั่งแล้วก็กินครบสามเดือนรู้สึก
สามเดือนแล้ว
ดีมากเลย จากอาการที่
สบายตัวเลย
สบายตัว แล้วก็ดอดไปกินอาหารที่ตัวเองชอบมาก
อ
เพราะว่าเราเรามีตัวช่วยแล้วค่ะ
ืมใช่ อยากกินอะไรก็ได้กิน
ก็อ่าอยากกินอะไรก็ได้กินใช้ชีวิตง่าย
แล้วแล้วตอนนี้มันมันกลับมาเยี่ยมเราอีกบ้างไหมเกาเนี่ยไม่มาเลยใช่ไหมโอ้ดีมาก
ไม่ค่ะไม่มาค่ะดีมากประสบปัญหาอย่างป้า เช่นปวด หรือว่าที่เขาเรียกกันว่าเก๊าเนี่ยค่ะ ก็ลอง กินผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูดีนะคะเพราะมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วป้าไม่ชอบกินยา ป้าก็กินตัวนี้ แล้วบอกขอแนะนำว่าดีจริงๆนะคะ ดีเก๊านี่ดีจริงๆค่ะ
ดีเก๊าท์เพื่อโรคเก๊าท์เพื่อคุณ โรคเก๊าท์เป็นโรคข้ออักเสบโดยมีสาเหตุมาจากภาวะกรดยูริกในเลือดสูง ส่งผลให้มีอาการปวด แสบร้อน บวมแดงตามข้อต่ออย่างเฉียบพลัน ดีเก๊าท์อุดมไปด้วย Rehmannia root หรือเสกตี ยาสมุนไพรจีนโบราณ ผสานกับแดนดีไลออน และกาโนเดอร์มาลูซิดัม หรือเห็ดหลินจือ มีคุณสมบัติช่วยฟื้นฟูไต และช่วยปรับระบบการขับกรดยูริกทางไตให้สมบูรณ์ขึ้น ทั้งยังมี wolfberry fruit หรือเก๋ากี้ อันอุดมไปด้วยสารฟลาโวนอยด์ โพลีฟีนอล แคโรทีน และไพราโซล ช่วยลดอาการปวดบวมอักเสบ เสริมสร้างความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อและกระดูก และยังมีขมิ้นชัน กระชายดำ ที่สามารถขจัดสารพิษออกจากร่างกาย โดยเฉพาะในตับและไตได้อีกด้วย ให้ดีเก๊าท์ได้ช่วยฟื้นฟูสุขภาพของคุณ ดีเก๊าท์เพื่อโรคเก๊าท์เพื่อคุณ